ก็สวัสดีพี่ๆนักลงทุนทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้นะครับอยู่กับอาโนบอลเต็งครับผม อยู่ในช่วงวิเคราะห์บอลนะครับในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะครับผม วันนี้นะครับอาโนได้หยิบยกมาให้สามคู่นะครับผม ก็อยู่ในลีก J ลีกนะครับดิวิชั่นสองนะครับผม ก็คู่แรกนะครับเป็นศึกระหว่างอิวากิ เอฟ ซี นะครับพบกับจูบิโลอิวาตะนะครับในเวลา สี่โมงครับผม ส่วนคู่ที่สองนะครับ เป็นโทชิกิ เอส ซี ครับผมพบกับเวนฟอเรสโกฟุนะครับในเวลา สี่โมงเช่นกันครับ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นมาชิดะเซลเวียนะครับผมพบกับโตคุชิมะวอติสนะครับในเวลา สี่โมงเช่นกันนะครับผม สำหรับสามคู่ที่อาโนได้หยิบยกมาให้ในวันนี้นะครับบอกเลยครับผมจะทำกำไรให้พวกพี่นักลงทุนได้แน่นอนนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่สนใจผลงานในกลุ่มของพวกเรานะครับหรืออยากร่วมมาเป็นครอบครัวเดียวกับอาโนบอลเต็งนะครับผมแอดไลน์มาตามนี้ได้เลยครับผม แอท ห้าสามสอง คิว พี เอช แซด ดับเบิลยู นะครับ มีพี่ในกลุ่มนะครับร่วมอัปเดตบิลให้ตลอดเวลาเลยครับผมไม่พลาดทุกนัดไม่พลาดทุกแมตช์นะครับมีผลงานดีๆในกลุ่มทั้งนั้นเลยนะครับผม แล้วก็ในกลุ่มเรานะครับมีลุ้นรับกิจกรรมด้วยนะครับผมเพียงมียอดฝากห้าร้อยขึ้นไปนะครับลุ้นรับเสื้อฟรีไปเลยนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับทักหาอาโนบอลเต็งมาได้เลยครับผมผลงานดีๆมีเพียบครับ มาครับเรามาเริ่มที่คู่แรกกันบ้างเลยครับผม ระหว่างอิวากิ เอฟ ซี นะครับพบกับจูบิโลอิวาตะนะครับผม สำหรับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับทางด้านอิวากินะครับผมลงเล่นไปยี่สิบเจ็ดนัดนะครับ ก็เล่นในบ้านไปสิบสามนัดครับผมชนะไปห้านัดนะครับเสมอหนึ่งแพ้เจ็ดนะครับผมส่วนออกไปเยือนของด้านอิวากินะครับผมลงเล่นไปสิบสี่นัดครับชนะสามเสมอหกแพ้ห้านะครับผมจบอันดับที่สิบเจ็ดนะครับแต้มรวมมีสามสิบเอ็ดแต้มนะครับผม ส่วนหน้าจูบิโลอิวาตะนะครับผมลงเล่นไปยี่สิบเจ็ดนัดเช่นกันครับเล่นในบ้านไปสิบสี่นัดนะครับชนะหกเสมอหกแพ้สองครับผม ส่วนออกไปเยือนนะครับผมลงเล่นไปสิบสามนัดครับชนะไปเจ็ดนะครับผมเสมอสามแพ้สามครับผมจบอันดับที่สองครับแต้มรวมมีสี่สิบแปดแต้มนะครับ ก็สำหรับฟอร์มห้านัดของทั้งคู่นะครับผมทางด้านอิวากินะครับในฟอร์มห้านัดล่าสุดนี้นะครับก็เก็บชัยชนะไปได้สามนัดนะครับผมเสมอไปสองนัดนะครับ ส่วนทางด้านจูบิโลอิวาตะครับก็ในฟอร์มห้านัดล่าสุดนี้นะครับก็เก็บชัยชนะไปได้สามนัดเช่นกันนะครับผมแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดนะครับ ก็ส่วนสำหรับผลงานการพบกันของทั้งคู่นะครับผมหรือ head to head ของคู่นี้นะครับก็เคยพบกันไปแล้วนะครับหนึ่งนัดหนึ่งแมตช์นะครับผมก็ในนัดนั้นนะครับเป็นจูบิโลอิวาตะนะครับผมที่เปิดบ้านรับอิวากิไปนะครับแต่ทำได้เพียงเสมอไปนะครับผมหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ มาครับมาต่อคู่ที่สองกันบ้างครับผมระหว่างโทชิกิ เอส ซี นะครับพบกับเวนฟอเรสโกฟุนะครับผม ก็สำหรับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับ ทางด้านโทชิกิ เอส ซี นะครับผมลงเล่นไปยี่สิบเจ็ดนัดนะครับผม เล่นในบ้านไปสิบสามนัดก็ชนะไปห้านะครับผมเสมอหกแพ้สองครับ ส่วนออกไปเยือนนะครับผมลงเล่นไปสิบสี่นัดครับผมเก็บชัยชนะได้เพียงหนึ่งนัดนะครับเสมอไปสี่นัดแล้วก็แพ้ไปเก้านัดนะครับผมจบอันดับที่สิบเก้าครับแต้มรวมมียี่สิบแปดแต้มนะครับ ส่วนทางด้านเวฟอเรสนะครับผมลงเล่นไป ยี่สิบเจ็ด นัดเช่นกันนะครับผมเล่นในบ้านไป สิบสี่ นัดครับชนะไป แปด นัดนะครับผมเสมอ สอง แพ้ สี่ นะครับ ส่วนออกไปเยือนของด้านเวสฟอเรสนะครับผมลงเล่นไป สิบสาม นัดครับชนะ หก เสมอ สอง แพ้ ห้า นะครับผมจบอันดับที่ สี่ นะครับผมแต้มรวมมี สี่สิบหก แต้มนะครับ ก็สำหรับฟอร์ม ห้า นัดของทั้งคู่นะครับผมทางด้านโทชิกินะครับในฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดนี้นะครับก็เก็บชัยชนะไปได้ หนึ่ง นัดนะครับผมเสมอไป สาม นัดแล้วก็แพ้ไป หนึ่ง นัดนะครับ ส่วนทางด้าน เวนฟอเรสโกฟุนะครับผมฟอร์มห้านัดล่าสุดนี้นะครับก็เก็บชัยชนะไปได้ถึง สาม นัดนะครับผมแล้วก็แพ้ หนึ่ง นัดแล้วก็เสมอไป หนึ่ง นัดนะครับผม ส่วนสำหรับผลงานการพบกันของคู่นี้นะครับผมหรือ Head to Head ของคู่นี้นะครับก็เคยพบกันไปแล้วนะครับหลายนัดหลายแมตช์นะครับผมแต่ผมขอหยิบยกมาเพียง ห้า นัดล่าสุดก่อนนะครับผมก็สำหรับในผลงาน ห้า นัดล่าสุดนะครับผมก็เป็นทางด้านโอชิกิ เอส ซี นะครับผมที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียง หนึ่ง นัดนะครับเสมอ หนึ่ง นัดแล้วก็แพ้ให้กับเบนฟอร์เรสโกฟุ สาม นัดนะครับ มาครับมาต่อคู่ที่ สาม กันครับผมระหว่างมาชิดะเซเวียนะครับพบกับโตคุชิมะวอติสนะครับผม ก็สำหรับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับ ทางด้านมาชิดะเซเวียนะครับผมลงเล่นไป ยี่สิบหก นัดนะครับ เล่นในบ้านไป สิบสี่ นัดนะครับผมชนะไป เก้า นัดครับเสมอ สาม นัดแล้วก็แพ้ สอง นัดนะครับ ส่วนออกไปเยือนของทางด้านมาชิดะเซเวียนะครับผมลงเล่นไป สิบสอง นัดครับชนะไป เจ็ด นะครับผมเสมอ สาม แพ้ สอง นะครับจบอันดับที่ หนึ่ง นะครับผมแต้มรวมมี ห้าสิบสี่ แต้มนะครับ ส่วนทางด้านโตคุชิมะวอติสนะครับผมลงเล่นไป ยี่สิบเจ็ด นัดนะครับเล่นในบ้านไป สิบสี่ นัดนะครับผมเก็บชัยชนะได้เพียง สาม นัดนะครับเสมอไป หก นัดแพ้ไป ห้า นัดนะครับผมส่วนออกไปเยือนนะครับผมของทางด้านโตกุชิมะนะครับลงเล่นไป สิบสาม นัดนะครับผมเก็บชัยชนะได้ สอง นัดครับผมเสมอ เจ็ด แพ้ สี่ นะครับจบอันดับที่ ยี่สิบ นะครับผมแต้มรวมมี ยี่สิบแปด แต้มนะครับผม ก็สำหรับฟอร์มห้านัดล่าสุดของทั้งคู่นะครับ ทางด้านมาชิดะเซลเบียนะครับผมในฟอร์มห้านัดล่าสุดนี้นะครับก็สามารถเก็บชัยชนะไป สาม นัดนะครับผมเสมอ หนึ่ง นัดแล้วก็แพ้ หนึ่ง นัดนะครับ ส่วนทางด้านโตคุชิมะครับผมก็ในฟอร์มห้านัดล่าสุดนี้นะครับก็ยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับทำได้เพียงเสมอไป สอง นัดแล้วก็แพ้ไปถึง สาม นัดนะครับ ก็สำหรับผลงาน Head to Head ของคู่นี้นะครับผมหรือผลงานการพบกันของคู่นี้นะครับก็เคยเจอกันไปแล้วนะครับหลายนัดหลายแมตช์เช่นกันนะครับผมแต่ผมขอหยิบยกมาเพียง ห้า นัดล่าสุดในผลงานการพบกันก่อนนะครับ ก็สำหรับผลงานการพบกันของคู่นี้นะครับเป็นทางด้านมาชิดะเซเวียนะครับผมที่แพ้กับโตกุชิมะวอติสนะครับถึง ห้า นัดเลยนะครับผมในผลงานการพบกันสำหรับคู่นี้นะครับ มาครับมาสรุปผลคู่แรกกันก่อนเลยครับผมระหว่างอิวากิ เอฟ ซี นะครับพบกับจูบิโลอิวาตะนะครับผม สำหรับเรทราคาแฮนดิแคปนะครับเปิดมาที่จูบิโลอิวาตะนะครับผมเป็นต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับผมก็น่าจะมองไปทางเจ้าบ้านนะครับผมอย่างอิวากิมากกว่านะครับซึ่งมีผลงานที่ดีกว่านะครับเพราะในฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับผมก็ยังไม่เคยแพ้ใครนะครับเก็บชัยชนะไปสามนัดแล้วก็เสมอไปสองนัดนะครับผมส่วนทางด้านจูวะจูบิโลอิวาตะนะครับผมก็ผลงานก็ค่อนข้างดีนะครับไม่ถือว่าย่ำแย่นะครับผมจบอันดับที่สองนะครับส่วนทางด้านอิวากินะครับจบอันดับที่สิบเจ็ดนะครับแต่ในนัดนี้นะครับที่จูบิโลอิวาตะนะครับจะไปเยือนอิวากิ เอฟ ซี นะครับผมมองว่านะครับเจ้าบ้านจะได้เปรียบในนัดนี้มากกว่านะครับผมซึ่งอิวากินะครับยังไม่เคยแพ้ใครมานะครับผมแต่ในนัดนี้นะครับมาเล่นในบ้านของตัวเองนะครับผมบอกได้เลยนะครับอิวากิไม่ปล่อยจูบิโลผ่านไปแน่นอนครับอย่างน้อยต้องมี หนึ่งศูนย์ หรือ สองศูนย์ แน่นอนครับผมฟันธงไปทางเจ้าบ้านอย่างอิวากิ เอฟ ซี ได้เลยครับ นะครับเรามาต่อคู่ที่สองนะครับผมระหว่างโทชิกิ เอส ซี นะครับพบกับเวนฟอเรสโกฟุนะครับผมซึ่งเรทราคาหรือแฮนดิแคปของคู่นี้นะครับเปิดมาที่ราคาปปนะครับผมหรือราคาปปตะกลมนะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับผมก็อาจจะมองไปทางด้านทีมเยือนนะผมอย่างเวนฟอเรสโกฟุมากกว่านะครับซึ่งมีผลงานที่ดีกว่านะครับแล้วก็อันดับที่ดีกว่าด้วยนะครับ ซึ่งทางด้านโทชิกินะครับมีอันดับที่สิบเก้านะครับผมส่วนทางด้านเวนฟอเรสนะครับมีอันดับที่สี่นะครับผม แล้วก็ในผลงานการพบกันนะครับเป็นทางด้านโทชิกิ เอฟ ซี นะครับผมที่แพ้ให้กับเวนฟอเรสโกฟูไปนะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับผมก็มองว่าเป็นทางด้านทีมเยือนนะครับผมที่จะได้เปรียบในนัดนี้ครับด้วยการมีผลงานที่ดีกว่านะครับผมแล้วก็ในฟอร์มห้านัดล่าสุดนะครับทางด้านเวนฟอเรสโกฟูนะครับก็แพ้ไปแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ชนะไปสามนัดเสมอไปหนึ่งนัดนะครับผมซึ่งในนัดนี้ครับผมก็มองว่าเวนฟอเรสนะครับอาจจะกระหายชัยชนะนะครับผมแล้วก็มี passion ที่ดีกว่านะครับผมซึ่งคู่นี้แล้วก็นัดนี้นะครับผมมองว่าเวนฟอเรสโกฟุนะครับไม่ปล่อยเจ้าบ้านอย่างโทชิกิ เอส ซี นะครับผ่านไปแน่นอนครับในนัดนี้นะครับก็ฟันธงไปทางด้านเวนฟอเรสโกฟุได้เลยครับผม มาครับเรามาต่อคู่สุดท้ายกันครับผมระหว่างมาชิดะเซลเวียนะครับพบกับโตคูชิมะวอติสนะครับผม ก็สำหรับเรทราคาหรือแฮนดิแคปคู่นี้นะครับเปิดมาทางด้านมาชิดะเซลเวียนะครับผมเป็นต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับผมก็มองไปทางเจ้าบ้านมากกว่านะครับผมซึ่งมีอันดับที่ดีกว่านะครับแล้วก็ผลงานที่ชัดเจนกว่านะครับ ซึ่งอันดับของทางด้านมาชิดะเซเวียนะครับคืออันดับหนึ่งนะครับผมส่วนทางด้านโตคูชิมะนะครับอันดับยี่สิบนะครับผม ก็สำหรับผลงานของทั้งคู่นะครับในผลงานการพบกันของคู่นี้นะครับน่าสนใจมากเลยครับเป็นทางด้านโตคูชิมะนะครับที่สามารถเอาชนะมาชิดะเซเวียได้นะครับในผลงานการพบกันห้านัดล่าสุดนี้นะครับแต่ในฟอร์มห้านัดล่าสุดนี้นะครับผมเป็นทางด้านมาชิดะเซเวียครับที่สามารถทำได้ดีกว่านะครับโดยการเก็บชัยชนะไปถึงสามนัดนะครับผมแล้วก็แพ้เพียงแค่หนึ่งนัดแล้วก็เสมอหนึ่งนัดนะครับ ส่วนหน้าโตคูชิมะนะครับยังไม่เคยชนะได้เลยนะครับในฟอร์มห้านัดล่าสุดนี้นะครับทำได้เพียงแค่แพ้ไปสามนัดแล้วก็เสมอไปสองนัดเท่านั้นเองนะครับซึ่งในนัดนี้นะครับมาเยือนทางด้านมาชิดะเซเวียที่เป็นหัวของตารางนะครับผมก็ผมมองว่านะครับอาจจะเป็นงานยากของทางด้านโตคูชิมะวอติสนะครับผมก็จะอาจจะเป็นงานง่ายของทางด้าน มาชิดะเซเวียแทนนะครับผมก็ซึ่งคู่นี้นะครับผมก็มองไปทางด้านเจ้าบ้านนะครับผมว่าจะเก็บชัยชนะในบ้านของตัวเองไปได้แน่นอนครับก็ฟันธงไปทางด้านมาชิดะเซเวียได้เลยครับสำหรับคู่นี้นะครับผม อ่ะก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับสามคู่ที่อาโนได้หยิบยกมาให้ในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจพวกพี่นักลงทุนทุกท่านเลยนะครับผมก็สำหรับสามคู่ที่อาโนได้หยิบยกมาให้ในวันนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตสรุปอีกทีแล้วกันนะผมว่าให้คู่ไหนไปบ้างนะครับ ก็คู่แรกนะครับมองไปทางด้านเจ้าบ้านนะครับผมอย่างอีวากิ เอฟ ซี นะครับ ส่วนคู่ที่สองครับมองไปทางด้านทีมเยือนครับผมอย่างเวนฟอเรสต์โกฟุครับผม แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับมองไปทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างมาชิดะเซลเบียนะครับผม ก็สำหรับสามคู่ที่อาโนได้หยิบยกมาให้ในวันนี้นะครับหวังว่าจะทำกำไรให้พวกพี่นักลงทุนได้แน่นอนครับผมก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อาโนบอลเต็งนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่สนใจร่วมมาเป็นครอบครัวเดียวกับอาโนบอลเต็งนะครับแอดไลน์มาตามนี้ได้เลยนะครับผม แอท ห้าสามสอง คิว พี เอช แซด ดับเบิลยู นะครับมีพี่ๆในกลุ่มครับผมอัปเดตบิลให้ตลอดเวลาเลยครับผมไม่พลาดทุกนัดไม่พลาดทุกแมตช์แน่นอนนะครับแล้วก็ในกลุ่มเรานะครับผมมีลุ้นรับเสื้อด้วยนะครับผมถ้ายอดฝากถึงห้าร้อยนะครับรับเสื้อฟรีไปเลยนะครับผมก็สำหรับท่านใดนะครับที่ถูกใจแล้วก็ชอบใจนะครับมาตามกันได้เลยนะครับในกลุ่มนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอลาตัวไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ